เจ้าสิครับคันนี้แต่
มาเถาคือข่อยแท้ โอ้ยบ่ไหว
ครับคันนี้
เถาคือข่อยโอ้ย
เอา เอาเอาอีกครั้งหนึ่งวะ
เอ็ดอีแตนเล่นเนาะ
เออ
โอ้โห
เบิ่งพ่อใหญ่ปอเป็ดด้วยพี่น้อง
ซื้อหยังซื้อแนวกินบ่
ซื้อน็อต เขาไปเฮ็ดงานมาแล้วบ่
บ่กำลังสิไปเนี่ย
มาแล้วมันไปซื้อลวด ลวดเสียมมีอยู่บ่
มีหมดละจักหา
มามีลวดเสียมของอันมาแวนไปซื้อซื้อลวดเสียมนี่เลย
มีรวดเชื่อม
มันหมดห้างหมด
เดี๋ยวอยู่
แว่นอันนี้ห้าร้อย เสียนี่ใบอันนั้นไปเช็ดมันแต่เก่าอันเขาได้ให้มื้อนั้น
มันสิกินบ่บุห้าร้อยมันสิกิน
เชื่อมได้ว่าคือประตูอ้อมหูดอก
มันจะได้กินหลายมันก็ซื้อยากขึ้นซื้อ ว่านสามร้อยเก้า สามร้อยกว่าบาท
อิหยังคือผุแล้ว
แม่นดอก
โอ้แต่ว่าอันนี้มันทางใต้นะ
ห่างห่างๆเนี่ยสันบอกว่าทั้งหมดถึงลอตเตอรี่เลย
ห้างแล้วบ่รักษามันเนาะ
เบียดข้างๆเลย
ขาดอืม
มันขาดบ่
เหยียบบ่ลง
เปิด
เฮ้ย ถอย
ถอยไปตามต้นไม้เจอสิประตูออกปังอ้าง
ไปเขาเกียร์เฮ็ด เกียร์ถอย
บานพับมัน นี่ตัว
ตายแล้วเจ้าของมันไปเปิดไว้เนาะ
เปิดไว้สมุดแดงอะสิ
อืม
เปิดไว้แล้วมันก็ดิรถรถก็ถอยบ่ดิ
มันก็
ตะพิษตัว
สิคือพ่อใหญ่สิทธิ์คักเนาะ จะแม่นได้ลูกเขยคือกันนักเนาะเอ้ย แม่นบ่เอาเกินกันจักหน่อยแหน่เนาะ
เปิดรถประตูไว้ก็สิถอยยางยางมันต่ำตัวจำไม่อยู่
มันเฒ่ากว่าหมู่ <laughs> นี่มันหลุดออกซื่อ
ดูยังไงวะ
น็อตน็อตมันหลุดเลย
ไม่ ตัวนี้ อันนี้
ต้องงี้เหรอ
มีแอร์น้ำโมบ่รถคันนี้
อ่า แอร์ลม
นี่เหรอเนาะ
<laughs>
<laughs> เราหัง มันตันบ่ ที่
มันคอยแล่นมาเมื่อคืน
นั่นล่ะ ขันใส่
ว่ามันรถบอกไว้นึกว่าเสียงคอยปานนี้
<laughs> เลาย้านตกรถบ่เลาคือขี่ค่อย <laughs> เก่าเลาคือไปก่อนหมู่พู้น
คอยต้นเขาเกียร์
ได้เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
จอดขวางทางหมู่ลางางไว้หมู่ไปบ่ได้ซั่น
หลุดออกซื่อซื่อดอก พอดีอันนี้มันหลม มันเลยหลุดออกซื่อซื่อ เอาว่าเลาบ่ขันใส่จักเที่ย มันปิดยาก
เกี่ยวมีสายไฟแข็งบ่ล่ะสายไฟบ่แข็ง เกี่ยวได้อยู่
เรื่องแค่นี้
มันบ่มีเงินเลยติ
เอาน็อตมาขันติล่ะ เสียม บ่เสียมฟอกขึ้นเอาน็อตขัน
น็อตขันเข้าไปก็อยู่แล้วนี่
นี่ฟอกใส่ตัวนี้
น็อตว่าหลายยนบ่เห็นมัน
มันมันได้สองตัว
นะในรถมันบ่ได้ไปซื้อใหม่
เอาตัวนี้มันหักสิบ่ได้เสียมฟอกใหม่บ่
เอ้ย
อันนี้
มันนี่มันสิเชื่อมติดกับอันนี้เลย
บอกเลาไว้ตั่ว
ขาบ่น้ำมันบ่เข้าเลย บ่ได้แนะนำมัน
ต่อกันน็อตขันเลย ต้องไปซื้อน็อตมาให้มันครบ น็อตมีอยู่ตัว
พอกให้มันนั่น ขันน็อตได้ เสียมมันก็บ่อยู่แล้วมันบาง
แก้มแล้วแหละ
ได้เอาแผ่นเหล็กมาเสริม
ว่าแต่เอาน็อตมานี่มันมีตัวในมันอยู่นี่ มีน็อตมันครบทุกตัวปุ๊บแล้วก็ ขันเข้าไว้ปุ๊บอันนี้ก็ขันเข้าไว้ปุ๊บแล้วก็แต้มน็อตใส่นี่เลย
ออกตำรวจมาก่อน
เนี่ยแล้วก็แต้มน็อตใส่นี่
ไปรถไปเอาจังไม้หรอมาที่
พ่อใหญ่เฒ่ายามย่าง
ถอดประตูออกข้างนั้นขึ้นแล้ว
<laughs> ให้มันคือ อั่น <laughs> ติดรถ รถอีแต๋นบ่
เจ้าสิครับคันนี้แต่
มันมาเฒ่าคือข่อยแท้ โอ้ยบ่ไหว
เอาคันนี้
เฒ่าคือข่อยโพด
เอา เอาเอาอีกข้างหนึ่งวะ
รถอีแต๋นเลยเนาะ
เออ
เหยียบคาดได้หยัง
เอาเหยียบคาดเบิ่งดูผมจะคาดบ่
ว่าว่า
นั่นละคาดข้างพุ่น มันเลยเบรกบ่ต้องใส่หยังทั้งสิ้นเหยียบคาดอย่างเดียวเหยียบเขาแน่นๆ เหยียบ เหยียบไปเนี่ย
บ่
เอาคือบ่เหยียบ
เอา
ยังสิอยู่กลางเดี๋ยวนี้คาดกับยุพี่ตัวคาดไหม
เอา
อันนี้เบรกตัวเนี่ย
เด้
ขับรถแนวใดตัวเนี่ย
เอาเขา บ่มันเป็นจังซั่นรถมันเป็นจังซั่นบ่แม่นติ
โอ้โห เจ้าไปขับขั้นใดแบบคาดอยู่กลาง ฮะ
เอาข้อยขับทุกคันแล้ว
ฮะ
ข้อยขับทุกคันแล้ว
บ่มีดอก
บ่
ที่คาดอยู่ข้างซ้ายสุดเหยียบเข้าไป เดี๋ยว อันนี้บอกปล่อยปล่อยได้อันเหยียบเหยียบได้ เหยียบมึงดู ปล่อยมึงดู เหยียบอีก ไป เหยียบ ไป พอแล้ว
ไป
พอลงมา เครื่องที่บ่ติด
แค่เรากัดเขา
สาเหตุครับพี่น้อง คาดมันเหยียบบ่จากคาดมันเหยียบแบบ คล้ายๆครับ ตัวคาดบนนี่มันนั่นนะครับ เราเลยเข่าเกียร์ไว้เราเปิดประตูไว้ เราบ่ทันเข่าเกียร์ดอก อ่าเรา เราเปิดประตูปุ๊บเราขึ้นไปนั่ง แล้วเราใส่เกียร์ เหยียบคาดปุ๊บเราเข่าเกียร์ปุ๊บใส่เกียร์ถอยปั๊บ พอใส่เกียร์ถอยเราปุ๊บนี่ รถมันถอยเลยครับถอยเราเหยียบคาดเขามัน มันบ่หยุดครับเหยียบเบรกมันก็บ่หยุดครับพี่น้อง มันยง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 ไปไหลไป อันนี้ก็ไปพาดต้นไม้
ไว้พอดี
มันอยู่ข้างต้นไม้พอดี
เราแอบเขาล่ะ
อ่า นี่แหละสาเหตุที่ บ่ปิดประตูครับพี่น้องขึ้นรถปั๊บต้องปิดประตูปุ๊บเลย ห้ามเปิดประตู โดยเฉพาะถ้ามี สิ่งกีดขวางอยู่ใกล้นี่ครับให้ปิดประตูทันทีเลย ว่าเขาสิเฮ็ดหยังก็ตาม เพื่อว่ารถไหลรถหยังมา มันจังไว้สิบ่มีเหตุการณ์แบบนี้ครับ เพราะว่ามัน ตำต้นไม้ปุ๊บมันก็บีออกเลยมันผุอยู่แล้วแต่ว่ามันก็บ่เสียหายหยังหลายดอกครับมัน ใครอยู่มันบ่สีก มันน็อตมันหลวมอยู่แล้วครับ น็อตมันหลวมอยู่แล้วมันก็เลย หลุดออกซื่อๆ
ดูดอก
<laughs> อันนี้ก็ประกอบเขาไม้นะครับประกอบเขาไม้แล้วก็ น็อตมาขันใส่ไม้แล้วก็ ย่ำเขาไม้น้ำแผลเก่ามันก็ได้แล้วล่ะ มาเสียหาย โอ้นี่ไฮดรอลิกมือนั่นใส่บ่เต็มมันใส่บ่เบิด
ไปไป
เราไปใส่เราคือนานมากเลยเนี่ยเราทดลองเมืองว่ามันเป็นหยังมันคือเหยียบคาดบ่นั่นเหรอเนี่ย เราว่าคาดมันเหยียบเรามันเข่าเกียร์เรามัน มันไปเลยว่าซั่นเลยบอกให้ตั้งเข่าอีก ตั้งเขาอีกพากันตั้งจักเป็นบ่เป็นครับ
ทางกับเปลี่ยนใหม่แล้ว